ลาค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะมีการแถลงข่าวงานวิ่งหาดใหญ่มาราธอนครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 โดยปีนี้นะคะก็มีนักวิ่งทั้งไทยและเทศ สมัครเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งกันกว่า 6,700 คนค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเมื่อวานนี้มีการจัดแถลงข่าวงานวิ่งหาดใหญ่มาราธอน 2024 ครั้งที่ 16 โดยมีผู้เข้าร่วมแถลงข่าวประกอบด้วยนายสุรจิตศรีอินทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารองศาสตราจารย์ดรวิชัยกาญจนสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายวิชัยแซ่ว่องประธานชมรมวิ่งหาดใหญ่ พร้อมด้วยตัวแทนส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วม ซึ่งทางด้านนายวิชัยแซ่ว่องประธานชมรมวิ่งหาดใหญ่บอกว่ากิจกรรมวิ่งหาดใหญ่มาราธอน 2024 ครั้งที่ 16 ในปีนี้ค่ะ ยังคงเป็นงานวิ่งที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหาดใหญ่ ซึ่งชมรมวิ่งก็ร่วมกับพันธมิตรภาคส่วนต่างๆ จัดขึ้นเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมานะคะ โดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 ตั้งแต่เวลาตี 3 นะคะ โดยจุดปล่อยตัวแล้วก็จุดสิ้นสุดอยู่ที่บริเวณสนามกีฬาจิรนคร เทศบาลนครหาดใหญ่ โดยมีเป้าหมายเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รวมถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ และก็ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย ซึ่งสำหรับปีนี้นะคะ ปรากฏว่ามีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมนะคะวิ่งหาดใหญ่มาราธอนแล้วทั้งสิ้นประมาณ 6,700 คนค่ะ โดยเฉพาะปีนี้นะคะ มีชาวมาเลเซียและสิงคโปร์สมัครเข้าร่วมกว่า 4,500 คน จึงได้ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักกีฬานะคะที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขัน งานวิ่งหาดใหญ่มาราธอนนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะคะ จะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ประเภทประกอบด้วย มาราธอนระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอนค่ะ 21.1 กิโลเมตร มินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร แล้วก็ฟันรัน 4 กิโลเมตร ก็ฝากนะคะเตือนไปถึงประชาชนนะคะที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณตี 3ในเส้นทางที่เป็นขบวนวิ่ง ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนะคะ เพื่อที่จะได้เดินทางได้โดยสะดวกทั้งในส่วนของนักวิ่ง และประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ